สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าเจ้าให้ ให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่ง เนาะ การสัญจรไปมานี่แหละอยู่แถว นี่แหละ บ่แม่นอยู่กรุงเทพเด้อเด้ออยู่ สมุทรปราการ เออบางตำบลบางพลีบ่อย่างนี้แหละ เด้อ หรือว่ามันก็สับสนสมควร วันอาทิตย์ <coughs> กรุงเทพหันรถติด อันรถติดแบบอัน รถเก๋งรถอันสี่ล้อรถอย่างธรรมดา แต่อยู่แถวสมุทรปราการนี่ เนาะจะติดแบบ จะติดแบบคือเห็นนี่แหละสับสนวุ่นวายรถแก่เครื่องแก่ของรถหกล้อรถเทรลเลอร์รถอหย่าง อึกกระทึกนึกโนงนะเนาะ ติดเอาแท้ว่าติดแบบ มันแบบซับซับสนสนเนาะเพราะว่าเป็น จังหวัดสมุทรปราการมันเป็นจังหวัดอัน เมืองอุตสาหกรรมก็ว่าแม่นแหละ อันน่ะบนทางอัน อันนั้นเลี้ยวกลับพอดีก็แคบๆพอดีลมแต่รถ รถสี่ล้อเท่านั้นรถอันใหญ่รถ หกล้อมันบ่ได้แล้วเนาะ มีแต่รถสี่ล้อ นี่นะ เบิ่งเอา ลอดอัน ลอดขัวคนที่ซื้อลอดสะพานนี่นะ เป็นบอน เลี้ยวกลับก็ว่าแม่นแหละ นี่ ตามเส้นทาง เนาะ ตามเส้นทางเทพารักษ์นี่นะ เนาะ ข้าเจ้าก็ได้แล่นซ่าๆ บ่กล้าแล่นไว เนาะ อันนี้ สมุทรปราการ คันสิเข้าไปในเมืองสมุทรปราการต้องอีกสิบสามกิโลเนาะ อันนี้อยู่บางพลีบางพลีมัน อันเมืองหนึ่งน้อยๆของ จังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นชายแดนติดกับ กรุงเทพมหานครติดนั่นนะ เขาเจ้าก็ยังงงๆอยู่บางพลีนี่ มันขึ้นกับมันบางนาบ่คืออย่างนี้แหละเขาเจ้าก็บ่ฮู้เด้ เลี้ยวขวาบางพลีเลี้ยวซ้ายไปบางปู เลี้ยวซ้ายไปบางปูหมายถึงไป บ่อนแหล่งท่องเที่ยวเนาะบ่อนตากอากาศ เนาะ เลี้ยวซ้ายไปนี่ไปหาบางปูแล้วไป สามารถไปหาไปตัดใส่ถนนสุขุมวิท เนาะ ถนนสุขุมวิท ทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสามหั่นละ ไปฮอดได้ฮอดพุ่นน่ะจันทบุรีตากพุ่นแหล้ว เนาะ อันข้าเจ้านี่สิกลับเข้าไปสำโฮงพุ่นละมุ่งหน้าไปสำโฮง เนาะ คันซื้อไปมันจะมุ่งหน้าไปสำ สำโฮงเนาะคันเฮาไป ขับซื้อไปเลยล่ะบ่มีคดบ่มีเลี้ยวละ ไปสำโฮง คันว่าสิเลี้ยวซ้ายจะไป บางปูเนาะ คันว่าไปซื้ออีก ซื้อแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะไปฮอดสำโฮงเลี้ยวซ้ายจะไปสมุทรปราการ เนาะสำโฮงมันจะอยู่ อยู่ติดกับ อันนั้น บางนาก็ว่าแม่นล่ะ บางพลีก็ติดกับบางนาเนาะมีสำโฮง สำโฮงเนาะ แล้วก็ตะเวนออกมาแล้วแม่นบางพลีหั่นนะต่อเนื่องกันมาขึ้นกับ จังหวัดสมุทรปราการเนาะ บางปูก็ขึ้นกับสมุทรปราการ เนาะเขาเจ้าก็บ่เข้าใจบางนานี่แม่นของกรุงเทพมหานครบ่ ก็ยัง คือที่แม่นแล้วมีบางนาเหนือบางนาใต้เด้บางนาเหนือแม่นติดกับ อัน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 แถวสำโฮงนั่นแหละ เนาะบางนาเหนือติดกับแถวสำโฮง บางนาใต้นี่ บ่ฮู้ล่ะที่มันติดกับอัน บางพลีเขาเจ้าก็บ่ฮู้มันตะเวนออกกับตะเวน ตกนะอันบางนาซั่นมีบางนาเหนือกับบางนาใต้ จักสิเอาอันใดเขาเจ้าก็บ่รู้จักสิว่า เนาะ มันเหนือใต้ตะเวนตกตะเวนตกมันเลยจากปนปีปีปน ไปหมดแล้ว ข้างหน้าเขาเจ้านี่คงจะแม่นถนนอันนั้น ถนนนั่นศรีนครินทร์เนาะ สีแม่นหั่นล่ะศรีนครินทร์เนาะคันว่าเลี้ยวขวาไปจะไปสนามบินสุวรรณภูมิ เนาะ จะไปอันนั้นอันนั้นลาดกระบังได้เนาะเลี้ยวขวาทางเทิงมันบ่ อันนี้สะพานยกระดับหั่นเพื่อบ่ให้มันจวบกับสี่แยกป่านนั้นยังมีสี่แยกอีกยุ่งกันอยู่นี่นะ คันไปซ้ายจะไปบางปูเนาะ ไปเจอใส่อันสามแยกถนน สุขุมวิทนั่นแหละ อันนี้ เขาเจ้าได้มาแล้วก็ได้เล่าให้ฟังเลยเนาะ เนาะเพื่อให้ บรรดาถอดถอนบทเรียนให้แก่ผู้ที่ว่า นักเดินทางซั่นต่อไปผู้ที่นักเดินทางที่ยังบ่ทันชำนาญเนาะเขาเจ้าเองก็บ่ได้ชำนาญคือกันแต่ว่าก็ เอาใครน้อยนึงได้มาแล้วก็เลยว่า ออกอากาศเฮ็ดคลิปออกอากาศให้แก่ เนาะบรรดา เนาะ เพื่อนมิตรหรือว่า นักขับรถต่างๆที่เดินทางอยากเห็นตัวจริงว่าตอนนี้ อยู่แถวนี้แถวนี้หันมัน มันอัน รถติดซ้ำใด เนาะ เวลาใดหั่นน่ะแต่ว่าหาข้าเจ้าสรุประเบิงนี่มาหลายมื้อนี่ ถนน ตัวนี้นี่แม่นว่ารถอยากว่าติดตลอด แต่เช้าจนถึงมื้อแลง เริ่มแต่หกโมงเช้าจนฮอด เจ็ดโมงแลงแม่นรถติดตลอด ขอเจ้าก็แปลกๆอยู่ ตามให้เจ้าคิดนี่มันแม่น เส้นทางที่ว่า อันน่ะ รถขนส่งส่วนหลายรถขนส่งที่ว่าหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงถนนถนนหลักเนาะสมมติถนน บางนาตราดก็สิมันก็ติดคือกัน บางนาตราดก็ติดคือกัน อันน่ะมันติดอยู่ว่าสนามบินสุวรรณภูมิหันไผก็บ่อยากไปไผก็อยากเลี่ยง คันอยากเลี่ยงแล้วก็เลยพากันมาถนน ตัวนี้เนาะ อันน่ะ มาถนนตัวนี้หันมาถนนนี้ก็มาติดอยู่นี่อีกหั่นน่ะ รถรถส่วนหลายรถแก้เครื่องแก้ของ ขนซอกขนส่งหั่นน่ะ เนาะ นี่สำโฮงอีกสิบสองลักสมุทรปราการก็อีกสิบสามลักบางกะปิ ไป ฮอดบางกะปิก็ เนาะก็ได้ เนาะ อ่าน ถ้าเขาจะว่าอย่างผิดขอโทษขออภัยด้วยเส้นทางบางเทื่อก็ลงใต้ลงเหนือคือกันเนาะ ถนนเทพารักษ์นี่นะโรงพยาบาลบางนาห้าเห็นบ่ยังมามีบางนาอยู่นี่อีก เห็นบ่จักบางนาจักบางปลีจักบางหยังตัวบางหยังบางปูบางนี่แต่บางก็บาง นั่นน่ะ งงซ้ายงงขวาแต่เส้นทางนี่ซื้อไปจนสุดสำโฮงพุ่น สามแยกสำโฮงบอลนั่นรถไฟฟ้า บี ที เอส จวบกับรถ อันน่ะไฟฟ้าอัน โมโนเรลสายสีเหลืองนั่นน่ะ โมโนเรลสายสีเหลืองยังสร้างบ่แล้วเนาะ สร้างได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้ละเพิ่นทดลองแลนแล้วเนาะ เออดีตอนนี้รถบ่ติดเห็นบ่ตอนนี้สิบสองโมง ที่แม่นเพิ่นพากันกินข้าวกินน้ำเพิ่นบ่แล่นรถหั่นน่ะมึงทรงนี่นะ อัน รู้สึกว่าลงจงบงพอเจ้ามาหลายเทื่อโอ้ยรอดลมรอดตาย นั่นน่ะ รถติดหั่นน่ะแต่มื้อนี้บังเอิญนะเห็นพฤติแม่นวันอาทิตย์แด่ ขนส่งเพิ่นก็หยุดอีหยังเพิ่นก็หยุดแล้วเนาะก็สิไคแด่เออก็สิสบายเมื่อวานนี้นี่แหละก็ข้าพเจ้ามาวันเสาร์ ติดเอาแท้ว่าเนาะ วันเสาร์มันติดแต่ว่าอาทิตย์นี้โอ้ลงจงโปงมันเป็นยามพอเป็นสิบสองโมงบ่ ขั้นตอน แปดเก้าโมงสิบโมงหั่นโอ้ยพออยากฮ้องพออยากให้ คอยตอดไปเธอเล็กเธอน้อยเนาะ อันนี้ยังใครเด้อันนี้บ่เป็นติดเด้อนี่ปล่อย ปล่อยรถให้เขาเจ้าเลี้ยวกลับซื่อๆนี่น่ะ บ่เป็นติดอันนี้มันหมายความว่าบ่เป็นติดคำแบบนี้น่ะ อันแบบไปอยู่ไฟแดงอันสิบแดงเศร้าแดงก็ยังบ่วิดหั่นน่ะเอออันนั้นติดแท้ อันนี้แหละเขาเจ้าเลี้ยวกลับเบิดแล้วก็ไปได้แล้วนี่นะ อ่าไปได้บัดนี้นะ นั่นนะเห็นบ่ ก็พอพรพันกันไปสิละเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ได้ นั่นนี่ นี่ เขาเจ้าสิเวเซเว่นอีเลเว่นน้อยหนึ่ง เอาก็สิยุติเท่านี้เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกคู่ทุกคน เด้ออยู่ซ้ายมือเขาเจ้านี่ก็บ่นกินข้าวกินน้ำของ บรรดาคนขับรถเนอะมันมันอาหารอีสานเขาเจ้าก็บ่ค่อยมากินดอก มันฮ้อนบ่ไหว เนาะ น่ะมีเบิดอาหารอีสานอีสานนี่นะ แต่ว่าอาหารอีสานก็เข้าใจเอาเองนั่นแหละ ลาบก้อยซอยเสือซอยจุซอยอย่าง โอ้ยบักคักนี่นี่นี่ซ้ายมือนี่เด้อนี่เด้อ นี่แหละซ้ายมือนี่นะ นี่แหละนี่โอ้ยคนมากินหลาย ท่านผู้ชม เห็นบ่ จนได้เอาอย่างมาตันไว้ เขาแย่งลูกอย่างบนแย่งบนจอดรถกันนะ พี่เลิกท่านผู้ชม